สวัสดีครับพบกับผมนะครับ1ซาวโปรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ SoundCraft K1 16 สภาพสวย 100% มาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้สวยเหมือนใหม่สวยมากๆ สมบูรณ์ 100% นะครับทำการรื้อตรวจเช็คหมดทุกจุดนะครับหม้อแปลงก็เดิมๆกันเลยนะครับอ่ะไปดู ด้านข้างครับ หนาสวยนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมทีละจุดเลยนะครับ จะมี gain มี 48 โวลต์นะครับ แล้วก็ range แล้วก็ low cut นะครับ EQ 6 เมตรครับ ลงได้ลึกมากๆเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีปุ่มใช้งาน EQ ครับ aux มีมา 4 aux นะครับ สวยมากๆครับ สวยกริบเลยนะครับ ปุ่ม on ปุ่ม mix นะครับ แล้วก็ปุ่ม group PFL ปุ่มสไลด์ขาวๆนะครับ สภาพสวยมากครับ ใครได้ไปดีใจด้วยจริงๆ เสียงหนาสุดๆครับ อันนี้เราไล่ด้านล่างก่อนนะครับ SoundCraft K1 นะครับ นี่ครับ K1 mono ครับ เอ้ยไม่ใช่ mono สเตอริโอ2ชุดนะครับ นี่สเตอริโอ2ชุด สเตอริโอมี4 EQ 4 เม็ดนะครับ aux 4 aux นะครับ เหมือนเดิม ใครเคยเล่น K1 อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับ เสียงหนายิ่งกว่าตระกูลไรโฟอีกนะครับ ดูปุ่มด้านบนนะครับ โซนนี้บ้าง สวยกริบครับ ทุกเครื่องนะครับ เราให้ช่างทำการรื้อทำความสะอาด ตรวจเช็คจุดไหนมีปัญหาเราทำการแก้ไขหมดนะครับอ่ะไปดูหม้อแปลงนะครับ สวยๆ ใช้งานบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟเราทำเป็น 220 โวลต์เรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันครับ นี่ด้านหลัง รูแพรวๆเลยนะครับ aux นะครับ6 aux นะครับ แสดงว่าด้านบนจะต้องมีปุ่มสลับ aux นะครับ ให้เป็น5กับ6เยอะแยะมากๆเลยสเตอริโอ1สเตอริโอ2นะครับ ใช้กันเข้าไป แล้วก็ Direct Out Insert High Z IP นะครับ แล้วก็ลายใหม่ เครื่องเรานำเข้าจากต่างประเทศนะครับ สวยๆ จบทุกเครื่องครับ ใช้งานกันยาวๆ ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ ตัวนี้นานๆจะมาทีครับ K1 ปกติจะไม่ค่อยมีมา เพราะว่าราคาที่ประมูลมา ค่อนข้างสูงแล้ว แล้วต้องมานั่งทำให้จบอีก มันก็เลยสูงเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ของเราเน้นความสวยครับ ลูกค้าที่ซื้อของเราก็ ลูกค้าคุ้นเคยกันทั้งนั้นนะครับ เน้นสวยเน้นจบนะครับ เสียงดีมากๆครับ ใครชอบหนาๆดุๆแน่นๆนะครับ ไม่ผิดหวังครับ SoundCraft K1 ครับ สำหรับใครชอบก็ติดต่อโทร 082-329-2891 ครับ1ซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ K1 ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดู mix ตัวอื่นกันต่อครับ